คุณเป็นคนหนึ่งที่พลิกตัวไปกี่รอบแล้วคืนนี้ แถมยังต้องตื่นกลางดึกบ่อยๆ ใช่ไหมครับ จะดีแค่ไหนถ้าผมบอกว่าคำตอบอาจอยู่ในห้องครัวของคุณกับวัตถุดิบง่ายๆ อย่างกระเทียมครับ ในวิดีโอนี้เราจะมาเจาะลึก 4 เคล็ดลับจากธรรมชาติ ในการใช้กระเทียมเพื่อช่วยให้คุณนอนหลับได้สนิทและลึกขึ้น ตั้งแต่วิธีง่ายๆ ที่ไม่ต้องกิน ไปจนถึงสูตรเครื่องดื่มและสุดยอดกระเทียมดำครับ อย่าลืมกด subscribe และดูให้จบนะครับ เพราะสุขภาพการนอนที่ดีเริ่มต้นได้ง่ายกว่าที่คุณคิดครับ
หลายท่านที่กำลังประสบปัญหานอนไม่หลับ หรือหลับหลับตื่นตื่นๆตลอดทั้งคืนนะครับ อาจจะคาดไม่ถึงว่าเคล็ดลับในการนอนหลับอย่างมีคุณภาพนั้น ซ่อนอยู่ในครัวของเรานี่เองครับ ใช่แล้วครับ ผมกำลังพูดถึงกระเทียม วัตถุดิบพื้นฐานที่ทุกบ้านต้องมีติดครัว เราคุ้นเคยกับกระเทียมในฐานะเครื่องเทศ ที่ช่วยเพิ่มรสชาติให้อาหาร ไม่ว่าจะเป็นในผัดกระเพราหอมๆน้ำพริกรสเด็ด หรือแม้แต่กระเทียมเจียวที่โรยหน้าก๋วยเตี๋ยว แต่หลายคนอาจยังไม่ทราบครับว่า ภายใต้กลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์นั้น กระเทียมมีสรรพคุณทางยาที่น่าทึ่ง โดยเฉพาะการเป็นตัวช่วยจากธรรมชาติ ที่ทำให้เรานอนหลับได้ดีขึ้น ทีนี้เรามาดูกันครับว่า วิทยาศาสตร์อธิบายเรื่องนี้ไว้อย่างไร กุญแจสำคัญที่อยู่ในกระเทียมก็คือ สารประกอบที่ชื่อว่าอะลิซินครับ สารอะลิซินนี้มีฤทธิ์เดชที่โดดเด่นมาก ในการช่วยให้ระบบประสาทซิมพาเทติกของเราสงบลง ระบบประสาทส่วนนี้เปรียบเสมือนสวิตช์เปิดโหมดตื่นตัวของร่างกาย หรือที่เรียกว่าสภาวะสู้หรือหนี ซึ่งเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เรารู้สึกกระสับกระส่าย ตึงเครียด และข่มตานอนไม่หลับ เมื่อเราได้รับสารอะลิซินเข้าไปในร่างกาย มันจะออกฤทธิ์ช่วยให้หลอดเลือดขยายตัวและผ่อนคลายลง ส่งผลให้ความดันโลหิตลดลงเล็กน้อย และอัตราการเต้นของหัวใจช้าลงสู่จังหวะที่เหมาะแก่การพักผ่อน ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ งานวิจัยสมัยใหม่ ยังค้นพบอีกว่า กระเทียมสามารถกระตุ้นให้ร่างกายของเราผลิตสารสื่อประสาทที่ชื่อว่าเซโรโทนินได้มากขึ้น ซึ่งเซโรโทนินนี่เองที่เป็นสารตั้งต้นสำคัญในการสร้างเมลาโทนิน หรือฮอร์โมนแห่งการนอนหลับตามธรรมชาติของร่างกาย ดังนั้นการที่ร่างกายมีระดับเซโรโทนินที่เหมาะสม ก็เหมือนกับการเตรียมความพร้อมให้ร่างกาย สามารถสร้างเมลาโทนินได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อนำเราเข้าสู่การนอนหลับที่ลึกและมีคุณภาพมากขึ้นนั่นเองครับ เมื่อเราเข้าใจหลักการทางวิทยาศาสตร์ของกระเทียมกันแล้ว ทีนี้เรามาเริ่มกันที่วิธีแรกเลยนะครับ ซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายที่สุด นุ่มนวลที่สุด และไม่ต้องรับประทานเข้าไปแม้แต่กลีบเดียว นั่นก็คือวิธีวางกระเทียมไว้ใต้หมอนครับ ฟังดูอาจจะแปลกนะครับ แต่เป็นวิธีที่ใช้กันมานานและมีหลักการรองรับอยู่ครับ วิธีทำนั้นก็ตรงไปตรงมามาก เพียงแค่นำกระเทียมสดมา 1-2 กลีบ ปอกเปลือกออกให้เกลี้ยง แนะนำว่าให้เลือกใช้เป็นกระเทียมไทยกลีบเล็กนะครับ เพราะโดยทั่วไปแล้วกระเทียมไทยจะมีน้ำมันหอมระเหย และสารอะลิซินที่เข้มข้นกว่ากระเทียมจีน ทำให้มีประสิทธิภาพมากกว่าสำหรับวิธีนี้ จากนั้นก็นำกระเทียมที่ปอกแล้วไปวางไว้ใต้หมอนที่เราใช้หนุนนอน อาจจะวางไว้ที่มุมใดมุมหนึ่งของหมอน เพื่อไม่ให้รู้สึกว่ามีอะไรมารบกวนครับ คำถามสำคัญก็คือ แค่วางไว้เฉยๆเนี่ยจะช่วยให้หลับดีขึ้นได้อย่างไร คำตอบอยู่ที่ไอระเหยและกลิ่นอ่อนๆของสารประกอบซัลเฟอร์และอะลิซินที่ค่อยๆ ปล่อยออกมาจากตัวกระเทียมตลอดทั้งคืนครับ เมื่อเราสูดดมกลิ่นนี้เข้าไปในขณะที่เรากำลังจะหลับ มันจะเข้าไปช่วยลดอาการบวมในโพรงจมูกทำให้จมูกโล่ง หายใจได้สะดวกและลึกขึ้น ซึ่งเป็นปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญมากของการนอนหลับอย่างมีคุณภาพ แต่ที่ล้ำลึกไปกว่านั้นก็คือ กลิ่นของกระเทียมจะเดินทางผ่านประสาทการรับกลิ่น ขึ้นไปกระตุ้นสมองส่วนที่เรียกว่าระบบลิมบิกโดยตรง ซึ่งระบบนี้เป็นศูนย์กลางควบคุมอารมณ์และความรู้สึกของเรา การที่ระบบลิมบิกได้รับสัญญาณที่ช่วยให้ผ่อนคลายนี้ ก็เปรียบเสมือนการส่งข้อความไปบอกร่างกายและจิตใจว่า ถึงเวลาพักผ่อนแล้วนะ ปลอดภัยแล้ว ทำให้ระบบประสาทส่วนกลางค่อยๆ ลดการทำงานลง ทำให้เราเข้าสู่สภาวะสงบ และพร้อมสำหรับการนอนหลับได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ วิธีนี้จึงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มต้น หรือผู้ที่ไม่ชอบรสชาติของกระเทียมครับ
มาต่อกันที่วิธีที่ 2 นะครับ วิธีนี้จะมีความเข้มข้นและออกฤทธิ์โดยตรงมากขึ้น นั่นก็คือการพอกกระเทียมบดไว้ที่ฝ่าเท้าครับ วิธีนี้มีรากฐานมาจากศาสตร์การแพทย์แผนจีนโบราณที่เชื่อว่า ฝ่าเท้าของเราเป็นศูนย์รวมของจุดสะท้อน และเส้นประสาทที่เชื่อมต่อไปยังอวัยวะต่างๆ ทั่วร่างกาย โดยมีจุดหนึ่งที่สำคัญมากสำหรับการนอนหลับ ซึ่งก็คือจุดหย่งเฉวียน ซึ่งจะอยู่ตรงบริเวณอุ้งเท้าที่บุ๋มที่สุด เมื่อเรางอนิ้วเท้าเข้ามาครับ การกระตุ้นที่จุดนี้เชื่อว่าจะช่วยดึงพลังงานที่ฟุ้งซ่านอยู่ในสมอง และร่างกายส่วนบนให้ไหลเวียนลงสู่ด้านล่างทำให้เรารู้สึกสงบและผ่อนคลายลงได้ครับ สำหรับวิธีการทำก็ไม่ซับซ้อนครับ ให้นำกระเทียมไทยสดประมาณ 2-3 กลีบ มาทุบหรือสับให้ละเอียด จากนั้นนำไปพอกไว้ที่บริเวณจุดหยงเฉวียนบนฝ่าเท้าทั้งสองข้าง แล้วใช้พลาสเตอร์ยาหรือผ้าก๊อซปิดทับไว้ เพื่อไม่ให้กระเทียมหลุดออก ให้พอกทิ้งไว้ประมาณ 10-20 นาที แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาด แนะนำให้ทำสัปดาห์ละ 2-4 ครั้ง โดยทำในช่วงเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงก่อนเข้านอนครับ ในมุมมองของวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ สามารถอธิบายได้ว่า ผิวหนังบริเวณฝ่าเท้าของเรานั้นค่อนข้างบาง และมีเส้นเลือดฝอยอยู่เป็นจำนวนมาก ทำให้สารอะลิซินในกระเทียมสามารถซึมผ่านผิวหนังเข้าสู่กระแสเลือดได้โดยตรง เมื่อสารอะลิซินเข้าไปแล้วก็จะไปช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตทำให้เกิดความรู้สึกอุ่นสบายที่ปลายเท้า และส่งสัญญาณผ่านระบบประสาทส่วนปลายขึ้นไปยังสมอง เพื่อบอกให้ร่างกายเข้าสู่โหมดพักผ่อน ซึ่งให้ผลลัพธ์คล้ายกันกับการแช่เท้าในน้ำอุ่นนั่นเองครับ
แต่วิธีนี้มีข้อควรระวังสำคัญนะครับ เนื่องจากกระเทียมมีฤทธิ์ร้อน บางท่านอาจเกิดอาการแสบหรือระคายเคืองผิวหนังได้ ดังนั้นก่อนใช้จริง ควรทดสอบกับผิวหนังบริเวณเล็กๆก่อน หรืออาจผสมกับน้ำมันมะพร้าวเล็กน้อยเพื่อลดความเข้มข้นลงครับ
หลังจากที่เราได้ลองวิธีใช้กระเทียมจากภายนอกกันไปแล้ว 2 วิธีนะครับ คราวนี้เรามาดูวิธีที่ 3 ซึ่งเป็นการรับประทานกันบ้าง แต่ไม่ต้องกังวลว่าจะต้องเคี้ยวกระเทียมสดๆนะครับ เพราะนี่คือสูตรเครื่องดื่มอุ่นๆก่อนนอนที่เรียกว่านมกระเทียมครับ หลายท่านอาจจะคุ้นเคยกับการดื่มนมอุ่นๆ หรือน้ำสมุนไพรร้อนๆอย่างน้ำขิง หรือน้ำมะตูมก่อนนอนเพื่อช่วยให้หลับสบาย ซึ่งนมกระเทียมก็ใช้หลักการเดียวกันครับ คือการใช้เครื่องดื่มอุ่นๆ เข้าไปช่วยปรับอุณหภูมิในร่างกาย และกล่อมจิตใจให้ผ่อนคลายสำหรับส่วนผสมก็หาได้ง่ายมากๆครับ ใช้เพียงแค่กระเทียมไทย 4-5 กลีบ นมสดรสจืด 1 ถ้วย และน้ำผึ้งแท้อีก 1 ช้อนชา วิธีทำก็คือ เริ่มจากนำกระเทียมมาทุบพอแตก เพื่อให้น้ำมันและสารสำคัญออกมาได้ดีที่สุด จากนั้นนำนมสดใส่หม้อใบเล็ก ตั้งไฟอ่อนๆ แล้วใส่กระเทียมที่ทุบไว้ลงไปเคี่ยวด้วยกันประมาณ 10-15 นาที พยายามอย่าใช้ไฟแรงจนนมเดือดพล่านนะครับ แค่ให้ร้อนระอุ เพื่อให้สารจากกระเทียมค่อยๆ ซึมออกมา เมื่อครบเวลาแล้วให้ยกลงจากเตา กรองเอากากกระเทียมออก แล้วพักไว้ให้อุ่นลงสักครู่ ก่อนจะเติมน้ำผึ้งลงไปคนให้เข้ากัน เหตุผลที่เครื่องดื่มนี้ได้ผลดีก็เพราะว่า ความอุ่นของนมจะช่วยเพิ่มอุณหภูมิแกนกลางของร่างกาย และเมื่ออุณหภูมิลดลงสู่ระดับปกติ ก็จะส่งสัญญาณให้สมองรู้สึกง่วง อีกทั้งในนมยังมีกรดอะมิโนที่ชื่อว่าทริปโตเฟน ซึ่งเป็นสารตั้งต้นในการสร้างฮอร์โมนเมลาโทนิน เมื่อรวมพลังกับสรรพคุณของกระเทียมที่ช่วยลดการอักเสบและปรับสมดุลน้ำตาลในเลือดไม่ให้แกว่งขึ้นลงตอนกลางดึก เครื่องดื่มแก้วนี้จึงกลายเป็นตัวช่วยชั้นดีที่ทำให้เราหลับลึกและยาวนานขึ้นครับ สำหรับท่านที่แพ้นมวัวก็สามารถปรับไปใช้น้ำเต้าหู้จืด นมอัลมอนด์หรือนมข้าวแทนได้เลยครับ มาถึงวิธีสุดท้ายกันแล้วนะครับ ซึ่งวิธีนี้อาจจะเรียกได้ว่าเป็นขั้นกว่าของการใช้กระเทียมเพื่อสุขภาพ และเป็นการลงทุนเพื่อการนอนหลับในระยะยาวเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือการรับประทานกระเทียมดำหรือ Black garlic ครับ หลายท่านอาจจะเคยได้ยินชื่อ หรือเคยเห็นวางขายตามร้านค้าเพื่อสุขภาพกันมาบ้างแล้วนะครับ กระเทียมดำนั้นไม่ใช่กระเทียมสายพันธุ์พิเศษแต่อย่างใด แต่มันคือกระเทียมขาวธรรมดาธรรมดาของเรานี่แหละครับ ที่ถูกนำไปผ่านกระบวนการหมักบ่มในอุณหภูมิและความชื้นที่ควบคุมเป็นพิเศษ เป็นระยะเวลานานหลายสัปดาห์จนถึงเป็นเดือน กระบวนการนี้จะเปลี่ยนเนื้อกระเทียมให้กลายเป็นสีดำสนิท มีเนื้อสัมผัสที่นุ่มและหนึบคล้ายกับลูกพรุน และที่สำคัญที่สุดคือ กลิ่นฉุนและรสเผ็ดร้อนอันเป็นเอกลักษณ์ของกระเทียมสดจะสลายไปจนหมดสิ้น กลายเป็นรสชาติหวานอมเปรี้ยวที่ทานง่ายขึ้นมากครับ แต่ความมหัศจรรย์ที่แท้จริงอยู่เบื้องหลังการเปลี่ยนแปลงนี้ครับ การหมักบ่มจะทำให้สารอาหารและสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพในกระเทียม มีคุณค่าสูงขึ้นไปอีกหลายเท่าตัว โดยเฉพาะสารต้านอนุมูลอิสระ และที่สำคัญที่สุดสำหรับเรื่องการนอนหลับของเราก็คือ กระเทียมดำมีประสิทธิภาพในการกระตุ้นให้ร่างกาย สร้างเซโรโทนินได้สูงกว่ากระเทียมสดเป็นอย่างมาก ซึ่งอย่างที่เราทราบกันดีว่าเซโรโทนินคือสารตั้งต้นของเมลาโทนิน หรือฮอร์โมนแห่งการนอนหลับ ดังนั้นการรับประทานกระเทียมดำเป็นประจำ จึงไม่เพียงแต่ช่วยให้เรานอนหลับได้ดีขึ้นในตอนกลางคืนเท่านั้น แต่ยังส่งผลดีต่อสภาวะอารมณ์ในช่วงกลางวันทำให้เรารู้สึกสงบ ลดความเครียดและความวิตกกังวล ซึ่งก็เป็นอีกปัจจัยสำคัญที่ส่งเสริมคุณภาพการนอนหลับครับสำหรับวิธีการรับประทานแนะนำให้ทานวันละประมาณ 2-4 หัว โดยอาจแบ่งทานตอนเช้า และอีกครั้งก่อนอาหารเย็นประมาณครึ่งชั่วโมง ปัจจุบันกระเทียมดำหาซื้อได้ไม่ยากในประเทศไทยครับ มีวางขายทั่วไปทั้งในซูเปอร์มาร์เก็ต ร้านค้าเพื่อสุขภาพ หรือสั่งซื้อทางออนไลน์ก็สะดวกดีครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ทั้ง 4 วิธีในการใช้กระเทียมเพื่อช่วยเรื่องการนอนหลับไปแล้วนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดและจะขาดไปไม่ได้เลยก็คือ เรื่องของข้อควรระวังและเคล็ดลับเพิ่มเติม เพื่อให้ทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ได้อย่างปลอดภัยครับ ข้อแรกเลยสำหรับวิธีพอกกระเทียมที่ฝ่าเท้า เนื่องจากกระเทียมมีฤทธิ์ร้อน และอาจก่อให้เกิดการระคายเคืองในผู้ที่มีผิวบอบบางได้ ดังนั้นก่อนที่จะใช้จริง แนะนำให้ทำการทดสอบก่อนครับ โดยนำกระเทียมบดเล็กน้อยมาแปะที่ผิวหนังบริเวณท้องแขนทิ้งไว้สัก 5 นาที หากมีอาการแสบ แดงหรือคัน ก็ควรหลีกเลี่ยงวิธีนี้ครับ ข้อควรระวังที่สำคัญอย่างยิ่งข้อที่ 2 คือสำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัว โดยเฉพาะผู้ที่รับประทานยาในกลุ่มต้านการแข็งตัวของเลือด หรือยาละลายลิ่มเลือด เช่น วาฟารินและแอสไพริน เนื่องจากกระเทียมมีคุณสมบัติทำให้เลือดเหลวขึ้น การใช้ในปริมาณมากจึงอาจไปเสริมฤทธิ์ของยา และเพิ่มความเสี่ยงได้ ดังนั้น หากคุณมีโรคประจำตัว หรือกำลังทานยาใด ๆ อยู่ ควรปรึกษาแพทย์ที่ดูแลคุณอยู่ก่อนจะเริ่มใช้วิธีเหล่านี้เป็นประจำนะครับ ต่อมาเป็นเคล็ดลับสำหรับคนไทยโดยเฉพาะครับ นั่นคือการเลือกชนิดของกระเทียม ในบ้านเราจะคุ้นเคยกับกระเทียมไทยกลีบเล็ก และกระเทียมจีนกลีบใหญ่สำหรับทุกวิธีที่เราพูดคุยกันมานี้ ขอแนะนำให้เลือกใช้กระเทียมไทยเป็นหลักนะครับ ถึงแม้จะปอกเปลือกยากกว่า แต่กระเทียมไทยมีน้ำมันหอมระเหย และสารอะลิซินที่เข้มข้นกว่ามากทำให้ได้ผลลัพธ์ในการบำบัดที่ดีกว่าครับ สุดท้ายนี้อยากจะย้ำว่าวิธีต่างๆ เหล่านี้ เป็นทางเลือกเสริมจากธรรมชาติ เพื่อส่งเสริมคุณภาพการนอนหลับ ไม่ใช่การรักษาโรคนอนไม่หลับโดยตรง หากท่านมีปัญหานอนไม่หลับเรื้อรังรุนแรง การปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญยังคงเป็นสิ่งจำเป็นที่สุดครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับ 4 วิธีใช้กระเทียมเพื่อช่วยให้นอนหลับได้ดีขึ้น เราได้เห็นกันแล้วนะครับว่า สมุนไพรในครัวอย่างกระเทียมนั้น มีประโยชน์มากกว่าแค่การปรุงอาหาร ไม่ว่าจะเป็นวิธีง่ายๆ แค่วางไว้ใต้หมอน หรือการทำเป็นเครื่องดื่มอุ่นๆ ก่อนนอน หัวใจสำคัญก็คือ การใช้ประโยชน์จากธรรมชาติ เพื่อช่วยให้ร่างกายของเราผ่อนคลายและกลับสู่สมดุล อยากให้ทุกท่านลองนำวิธีที่สะดวกที่สุดไปปรับใช้นะครับ เพราะการนอนหลับที่ดีคือรากฐานที่สำคัญที่สุดของสุขภาพที่แข็งแรง ถ้าชอบวิดีโอนี้และเห็นเป็นประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กด Subscribe ช่องของเราไว้ เพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ ด้านสุขภาพในวิดีโอหน้าครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ